ลินได้มีเงินให้พอบแล้วก็เครื่องที่มีอยู่นี่ให้เอาไปเลยลินบอลลินเออเอาให้แห้งเนี่ยจี <Yeah. S 1> เออเอาบุเขาลินบอลลิน <Yeah. S 1> เออแต่ว่าตอนนี้รางวัลเขามีอยู่สิบเอ็ดลางวัลตอนนี้มันเอารางวัลเด็กหน่อยก่อนเนาะเด็กหน่อยเขาจะคัดเลือเอาบุเถาดีวะ เออของกูเถามีหลายนะห้ยหมดเลยนะวันนี้ไว้โกขิงมินล่ำเข่าห้หมดเลยแต่แต่ว่าตอนนี้เนาะมันมีสิบเอ็ดลางมันมีสิบเอ็ดล่างวันและข้าวสิเบยาย์หมดมันบ่ได้เปนมาการจับหลวงข้าเอาต่อแถวอ่ะต่อแถวยาวไปเลยอ่ะต่อแถวเลยอ่ะต่อแถวเลยเอาต่อแถวต่อแถวต่อแถวสี่เดคัดสดสี่เลีอยเลยเออเอาต่อแถวต่อแถวเออยวสิบอกกติกาเนาะ เออต่อแถวนะเออก็ได้ทายที่กองบนโลกบนอะไรนี่เนี่ทายที่กองบนนั้นเขาวพัฒนาตีล่ะเออให้ดึกอยู่นี่แหละโอเคเออมาเออเอาผู้ใด้วันเสียแล้วบ่อยเข่าอีกเด้อกติกาเด้อกติกาคือโจมาวันบันแข่งกันเด้อผู้ใด้ชนะมาข้างหลังเด้อเบื้องหนีเด้อเตรียมลินเอาวออวอเออเอาวอเอาเนาะ เออถ้าผู้ใด้บอลเสียแล้วออกเด้อออกไปนั่งผู้เด้อได้บ่อ่ะนี้หน่อยได้ลองออกมาเบิ่งนี่มาเบิ่งไว้เนาะลูกๆมาหามาเบิ่งเบิ่งนี่เด้ดววเดอผู้ใด้บอลเสียแล้วออกเด้อดีบ่ดีบ่เออคันซาน่าแล้วเขาเขาเตรียมซิ่งเอาโดดดีบ่เออมาอะลยวันนี้เลยนะพ่อหม้อพ่อหมอ้อ,มอคือสีหลายแต่ว่าอะอ้าววันละจะมาคัดกันอีกเท่าน,นึงบ้านเขารอบตอน เอาหนึ่งสองสเจ้าเอ้าโอ้เสียเอาชนะแล้ว,ขวขเขาวันนี้เออเออมาเต้ามานี้เออโอ้ไดนไม่ไ้เสียเอาหนึ่งเอาไม่ได้เสียว่ะเอาโตเออเอาข้าวไหไม่ได้เสียว่ะโอ้ได้เลยเอ้าไม่ได้ไม่ได้เสียว่ะไม่ได้เลยมา้อ้าวม,ม,ม่ได้อโอ้ อ้าวอา้าวมีอะไรพอดีเลยมาอ้มาอมาออาแพ้ออกถอยเลยเด้อจีด้อบ่ให้เขาอีกเด้อลูกด้อเออเอาเขาเขาอ้าไม่ไดไเสียมาจักคนแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบิเล็กเลยชเลลูก สีวิตเลยเขาสันา่นขาเข้านึงเนาะบอกเอา่เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีกมาเราอยากหลายเติบเราเอามาอีกเลยจะมาคัดอีกเธอหนึ่งรึเอ่อมาออกโอ้เอาเขาว่าคุณได้พแพ้แล้วออกด้วยบ่ให้เขาอีกด้วยอ้าวเอาออกเออเอเอได้หรือเสียกับ hey, เฮเด็ตี้เออเอาเออเอาเขาไปเขาไปอย่าต่อแถวลูกต่อแถวต่อแถว,แถว,แถวมงงงงงูอย่าแงี้อย่าเงี้มงงงงูต่อแถว เออเข่าวไปเดี๋ยวคัดออกเออข่าวไปอ้ามอดีเออว้ายหมีเด็กเสียมาดูไม่เห็จริงเออมามาเอาไม่เด็กเสียมาดูไม่เไม่ได้เลยอ้าอีนั่งมาเออเออย่างซ้ำกันเดียมาเออโว้ามาเอาวไม่ได้เสียมาเอาอีนั่งเออเอาออกนั่งอันนี้มันละเบ้อเรื่องระบ้อหรือยัง เด็กย่างหมอนะเอ้เอาออกออกไปเอาที่ละเอาออกออไปเสร็จแล้วมามามาเออเอาเอเข่าเขเข่าข่ามามาโอ้เสียเข่ามาอาพ่อพ่อก็มาดิอามาเรียก่อมานางนางก่อนนางก่อนอาออกออกก็ลกล้นรางเบ้องพี่มืนเดียให้ผ <n> ู้โฆนณาให้เขาเข่ามาอาไปเอนี่ก่อน มาคนนี้ก่อนไปคนนี้ดิเสร็จแล้วเอารูล้างไปเบื่อผู้กอนย่างออกก่อนเอาผมจะเอามาต่อแถว้ยนี้เอาย่างออกก่อนออกจากท่าในก่อนบันดุงนี่เออออกกันออกในี่ก่องด้วยออกกับบันดุงด้วยเออไอ้บ้าเล็กส์

โอ้ไล่ไล่สี่ห้าหกติดอ่ะขั้าขั้นผู้ได้นั่งนี่ก็อ่ะเดี๋ยจะได้จะนั่งก็นั่งลงนั่งลงนั่งลงเออนั่งนั่งลงนี่นั่งพวกนี้นับไปนับไปนั่งลงนั่งเบิ้งก่อนเออเออจะคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก